สภาพมันเอียงแล้วก็ใกล้จะพังแล้วนะครับ จนต้องนำไม้ไผ่มาทำเป็นเสาค้ำยันแบบนี้ ประคองตัวบ้านไม่ให้ทรุดลงไปในน้ำครับ บ้านของเขามีเสาปูน หก ต้น ก็ได้รับความเสียหายตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โครงสร้างของบ้านเริ่มเอียงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป็นสภาพบ้านของนายทวีจันฉ่ำ แต่ด้วยความที่ตนเองสุขภาพไม่ค่อยดี เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ จึงมีความจำเป็นต้องใช้วิธีการซ่อมแซม ค้ำยันอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้สามารถอาศัยได้ต่อเนื่องมาทุกปี แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากจากน้ำท่วมซ้ำซากก็ตาม โดยปีนี้ระดับน้ำสูงขึ้นอีกครั้ง ทำให้ตนเองไม่มั่นใจว่าจะอยู่ได้ตลอดฤดูน้ำหลากหรือไม่ครับ
ผมก็มันได้ลมก็มันก็โยนน้ำมันมาด้วย
มันโยอย่างนี้มานานหรือยังเป็น
มันเริ่มโยไปทุกปีนานแล้วครับหลายปีแล้วเนี่ยแต่ก็เริ่มปลูกใหม่ๆก็เริ่มโยเลย
โดนน้ำปุ๊บก็โยทุกปี
ใช่โยครับ ลมมันลมมันมาด้วยหรือดูลมแรงอ่ะ
แล้วแล้วปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้น้ำก็เยอะแล้วครับ แล้วมันก็โยไปเรื่อย
อันนี้แทบจะอยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ๆครับ ลงแรงต้องรื้อทำใหม่
ก็เห็นเสริมเสาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไงบ้างทำยังไงบ้าง
ก็ทำแล้วก็ต่อผูกไปเรื่อยไป ผูกไว้เพิ่มไปเรื่อย
เอาไม้ไผ่เสริม
ครับ
กันได้ไหมช่วยได้ไหม
พอได้ครับ